อ่ะสวัสดีทุกท่านครับ พอเห็นผม พอเห็นผมจอดรถปุ๊บ พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีพากันเก็บ มันคืออะไร นี่ พอเห็นผมปุ๊บพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีพากัน วิ่งเข้าป้อมมันคืออะไร เมื่อกี้พากันยืนดักอยู่นู่นนู่นพากันยืนดัก รถติดยาวไปยันนู่น ฮะเนี่ยไอ้สองคนเนี่ย พอเห็นผมจอดรถปุ๊บ ขี่รถหนีไม่เรียกแล้ว มึงจะห่วงใยประชาชนอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ ไอ้ด่านสภ.พรหมบุรีเนี่ย ถามหน่อย มึงจะห่วงใยประชาชนอะไรขนาดนั้น เมื่อกี้ยืนโบกยืนจับเขาอยู่ รถติดยาวไปนู่น พอเห็นผมจอดรถปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์หนี ว่าจะมานำเสนอซะหน่อย เทศกาลปีใหม่คนเขาจะใช้รถใช้ถนน พวกเองก็ยังจะมายืนดักจับเขาอยู่ มันเกินไป เมื่อกี้ผมมารถติดยาวเลย รถติดยาวเลยนี่ขาเข้ากรุงเทพเนี่ย นู่นเอารถกระบะไปจอดบังเขาไปนู่น เห็นไหม โอ้ย นะผมจะโหลดกล้องให้ดู เมื่อกี้พากันยืนดักจับเขา รถติดยาวไปยันนู่น ไม่ได้สนใจนะครับ นี่พากันยืนอยู่ใต้ร่มสะพานนี่นี่นี่พากันยืนดักอยู่ใต้ร่มสะพานนี่ พอเห็นผมจอดรถปุ๊บเห็นผมจอดรถอยู่ฝั่งนู้นขี่มอเตอร์ไซค์หนี นู่น ไม่จับเขาละ ไปยืนรอแล้วนู่นไอ้รถเก๋งคันนั้นกำลัง รถเก๋งคันนั้นกำลังอันนี้อยู่เห็นไหม นู่น เมื่อกี้ยืนเรียกเขายืนจับเขาเต็ม มันคืออะไร ฮะ วันหยุดวันอะไรนี่ก็ไม่ได้สนใจอ่ะวันนักขัตฤกษ์วันประเพณี ไม่ได้สนใจอ่ะ กูตั้งหน้าตั้งตากูจะยืนจับอย่างเดียว เกิดมาเป็นตำรวจจราจรสภ.พรหมบุรีมันดีอย่างนี้นี่เอง วันๆไม่ต้องทำอะไร เช้ามาตั้งด่านจับความเร็วเช้ามาตั้งด่านจับความเร็วใส่ไอ้โม่งปิดหน้าปิดตายิ่งกว่าอะไรก็ไม่รู้ดู แทนที่เขาจะเดินทางได้สะดวกสบายเอาป้ายเอากลวยมาตั้งดูดูดูไอ้โม่งดู เห็นไหม ใส่ไอ้โม่งดำ ฝันไม่เหอะอย่าเห็นหน้าเห็นตา ดู โอ้ ดูดิ แทนที่รถมันจะเออไหลปกติเดินทางปกติ สุดยอดจริงๆ ไม่ได้สนใจอ่ะไอ้วันหยุดวันปีใหม่อะไรไม่ได้สนใจครับ สนใจอย่างเดียวตื่นเช้ามาตั้งกลวยตั้งป้ายตั้งกลวยตั้งป้าย ตั้งเด้งทุกวัน จับทุกวัน เฮ้เมื่อกี้ยืนดักเขาอยู่เนี่ยสองคน อยู่นู่นคนหนึ่ง พอเห็นรถผมจอดปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลย เมื่อกี้นี่ยืนดักเขาอยู่นี่สองคน พอเห็นปุ๊บนู่นขี่มอเตอร์ไซค์หนีนู่น คืออะไร นะไปให้กำลังใจหน่อยตำรวจเก่งๆตำรวจขยันขยันเนี่ยไปให้กำลังใจเขาหน่อย มึงจะวันหยุดมึงจะวันอะไรเรื่องของมึงกูไม่สนน่ะกูมีหน้าที่ตั้งด่านจับอย่างเดียวกูจะจับอย่างเดียว มึงจะอะไรเรื่องของมึง ประชาชนจะรีบเดินทางเรื่องของประชาชน กูมีหน้าที่ตื่นเช้ามาตั้งป้ายตั้งกลวยจับตั้งป้ายตั้งกลวยจับกูจะจับแม่งทุกวันอ่ะกูจะทำไมอ่ะ ดู เอาป้ายเอากลวยไปขวางถนน รถติดกันเยอะแยะไม่ได้สนใจอ่ะ อยากจับอ่ะทำไมอ่ะ กูจะจับอ่ะทำไมอ่ะ เออ มันสุดยอดเกินจริงนะสภ.เนี่ยสภ.พรหมบุรีนี่มันสุดยอดสภ.จริงนะ ตื่นเช้ามาตั้งหน้าตั้งตาจับอย่างเดียว นะ เอาป้ายเอากลวยเอาอะไรมากั้นถนนไว้รถเขาจะวิ่งสะดวกสะดวกไม่มีทางอะ เบรกแตกสักทีเถอะวะ หน้าตาก็ไปพากันโชว์ ไอ้โม่งนี่ใส่กันจัง ดูแต่ละคนมีแต่ไอ้โม่งทั้งนั้นอ่ะไม่มีกล้าโชว์หน้าโชว์ตา เช้ามานี่ตั้งป้ายตั้งกลวยตั้งป้ายตั้งกลวย เออ ขยับให้เขาหน่อยสภ.พรหมบุรี จับตั้งแต่เช้าอ่ะนู่นตั้งแต่ เก้าโมงเช้านู่นแหละ โอ้ ปีใหม่สงกรานต์ไม่ได้สนใจอ่ะกูมีเนี่ยที่เช้ามากูตั้งกลวยเช้ามากูจับ ไม่ได้สนใจประชาชนเดือดร้อนช่างมัน ดูรถติดด้วยดูรถติดนู่น กูมีหน้าที่ตั้งป้ายตั้งกลวยมีหน้าที่ยืนจับ ใครจะเดือดร้อนช่างมันกูไม่ได้สนใจหรอก กูจะจับอย่างเดียว ดู ถนนดีๆเอากลวยมากั้นไว้ ดูดิ วันๆนี่เช้ามาเฮ้ยมึงไปตั้งด่านนะมึงไปตั้งกลวยนะมึงไปดักจับเขานะ ประชาชนเขาเดือดร้อนกันเห็นไหมแทนที่จะสัญจรเดินทางสะดวก ไอ้ฝั่งนู้นรถติดติดไม่พากันไปอำนวยความสะดวกพากันตั้งหน้าตั้งตามายืนจับประชาชนมันคืออะไร ฮะ มันคืออะไร โอ้ แล้วที่เล็งที่เล็งอ่ะเล็งรถผมนั่นน่ะเล็งรถผมนั่นน่ะหาว่าผมจอดกีดขวางนั่นน่ะเล็งรถผมนั่นน่ะ นี่แหละครับ เป็นความขยันของจราจรสภ.พรหมบุรี ซึ่งถามว่าลูกใครหลานใครไม่มีใครรู้จักหรอกใส่ไอ้โม่งใส่แว่นตาดำไม่มีใครรู้จักว่าใครเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงไม่มีใครรู้จักชื่อนามสกุลอะไรไม่รู้จักนะครับ แต่มาตั้งด่านทุกวันตั้งด่านจับประชาชนทุกวัน ประชาชนเดือดร้อนช่างมันไม่สนใจกูมีหน้าที่ตั้งด่านกูจะตั้งอย่างเดียวเนี่ยเช้ามาตั้งป้ายตั้งกลวยตั้งป้ายตั้งกลวยยืนจับเมื่อกี้รถติดยาวเลยเห็นรถผมนี่เลิกเลย เห็นรถผมจอดอยู่ฝั่งนู้นผมจอดอยู่ฝั่งนู้นเลิกพากันขี่รถหนีนี่ สุดยอดไหม ผมข้ามไปไม่ได้รถมันเยอะผมข้ามไปไม่ได้รถมันเยอะ ผมไม่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับพวกนี้หรอก ไม่คุ้ม เพราะว่าตายไปผมก็ไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไม่ได้สวัสดิการกับเขา แต่พวกนี้ไม่ได้นะถ้าโดนรถชนระหว่างปฏิบัติหน้าที่นี่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ ปฏิบัติหน้าที่คาชุดอยู่เนี่ยรถชนตายนี่ได้ได้เลื่อนยศนะครับ ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับไม่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ผมนี่ประชาชนคนธรรมดาโดนรถชนตายนี่ไม่มีหรอกตายก็ตายฟรี ดู เอากลวยมากั้นถนนไว้ ดีเนาะ เนี่ยรถโดยสาร แต่เอากลวยมากั้นเลนนี้ไว้ นะ สุดยอดไหม เฮ้ดูรถโดยสารต้องถอยออกมาแล้วก็หลบออก เพราะเจ้าหน้าที่เอาความสะดวกสบายของตัวเอง นะ เอากลวยมากั้นเลนนี้ไม่ให้รถเขาวิ่ง คอยดูคอยดูรถคันนี้จะจะต้องจะต้องเบี่ยงออกไปเลนสองนะครับจะวิ่งตรงเลยไม่ได้นะเพราะเขากลวยมากั้นไว้ดูนะ จะต้องเบี่ยงไปเลนสอง ดูนะจะต้องเบี่ยงไปเลนสองนะครับเพราะเขากลวยมากั้นไว้ เขาไม่ให้รถวิ่งเลนนี้ เพื่อเขาจะคอยดักจับง่ายขึ้นรถวิ่งเลนนี้มันจะดับมันจะจับยากมันจะดักจับยาก ทั้งทั้งที่บริเวณเนี้ย บริเวณเนี้ยมันเป็นเว้าเว้าที่รถรถโดยสารจะต้องเลี้ยวเข้ามาจอดรับผู้โดยสารเห็นไหม แต่เขาเอากลวยมากั้นไว้ ไงเอากลวยมากั้นไว้ สุดยอดไหม ไม่ใช่คันนี้เหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะพอดีจองไว้ตีมตั๋วรถไปกลับไงขี้เกียจซื้อหลายรอบ
อ๋อเห็นไหมเนี่ย
กลัวซื้อผิดด้วย
รถต้องเลี้ยวออกเห็นไหมเพราะเขาเอากลวยมากั้นไว้นะ เอาความมักง่ายของตัวเองแต่ประชาชนเขาเดือดร้อน เนี่ยถนนตรงๆเนี่ยถนนตรงๆเนี่ยเนี่ย ตรงมาปุ๊บ เอากลวยมากั้นไว้เฮ้ยมึงห้ามออกนะตรงนี้กูดักไว้อยู่ ที่เดิมครับที่ประจำ ด่านนี้ตั้งมาแล้วประมาณเจ็ดชั่วโคตรไม่เคยแก้ไขนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาเห็นหมดรู้หมด ไปละ ขี่รถวนไปวนมาวนไปวนมานั่นแหละ ผมอยากเห็นหน้าไอ้ตัวไปดักยิงความเร็วเขาจริงๆเลยมันอยู่ตรงไหนฮะ โอ้ยขี่รถปาดหน้าปาดตา สิบล้อเบรกแตกสักทีเหรอวะ รถติดฝั่งนู้นไม่มีใครสนใจนะ นู่นฝั่งนู้นรถติดไม่มีใครสนใจนะครับ เห็นไหม นู่นฝั่งขาขึ้นนครสวรรค์รถติดเห็นไหมครับนู่นรถติดยาวเลยเห็นไหม แต่ไม่มีใครสนใจนะครับเขาไม่ใช่หน้าที่เขาเขาไม่ได้รับคำสั่งมาให้อำนวยการจราจร เขารับคำสั่งมาให้ตั้งด่านดักจับประชาชน เพราะฉะนั้นรถมึงจะติดฝั่งนู้นช่างมึง เขารับคำสั่งมาให้มายืนดักจับประชาชน นะครับ ได้ไหม มีไอ้ตำรวจคนนึงขี่รถไปขึ้นสะพานไปน่าจะไปหารถผมนั่นแหละ น่ามันน่าจะขี่รถไปหารถผมนั่นแหละ มีมีหมาอยู่ตัวนึงนี่นี่เห็นไหมนี่เห็นหมาอยู่ตัวนึงไหมนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่มีหมาอยู่ตัวนึงนี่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  เห็นไหม อันนี้หมาหมาประจำด่านนี่นี่ไอ้ดำเนี่ยหมาประจำด่าน หมาประจำด่านนอนเฝ้าด่าน เมื่อกี้เรียกรถเต็มเลยเรียกรถอย่างสบายใจเลยนู่นยืนดักอยู่นู่นเรียกรถเต็มเลยพอเห็นผมแล้วนั่งยืนกันเป็นตอเลยทีนี้ สุดยอดไหม ยืนเป็นตอเลยทีนี้ ดูฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นรถติดการจราจรติดขัดเนี่ยฝั่งนู้น ฝั่งนู้นรถติดการจราจรติดขัดแทนที่จะไปอำนวยความสะดวกอำนวยการจราจรพากันมายืนดักอยู่ตรงนี้
พี่สวัสดี
เพื่ออะไรวันนี้ครับ
กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน
โอ้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวผมจะเลิกกันแล้วพี่บ่ายสอง
ไม่เอาเอาจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอ อ่าเป็นของพรหมบุรี นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงห้าสิบแปด ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบแปดเขาแจ้งว่าอ่าเลิกบ่ายสอง นะครับ ก็ ก็ตามนั้นแหละอย่างที่เห็น อ่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบแปด บ่ายโมงห้าสิบแปดของวัน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมเวลาบ่ายโมงห้าสิบแปด ถนน สายเอเชียมุ่งหน้านครสวรรค์เนี่ยมุ่งมุ่งมาจากอันนี้นครสวรรค์นะ นครสวรรค์ มุ่งหน้ากรุงเทพ อันนี้ป้อมจุดตรวจของสภ.พรหมบุรี เห็นป้ายไหม ป้ายไหมนี่คันนี้เปล่า ทำไมไม่มีผู้โดยสารเลยอ่ะ
ใจดีกว่า
อ้าวอันนี้
สวัสดีครับ
อ๋อพี่จองไว้เหรอ อ๋ออันนี้ของผมมันไปได้หมดเลยครับถ้าพี่เอาถ้าพี่ไม่รีบเอาพี่จองไว้แล้วไม่เป็นไร
ใช่ไหมของพี่แกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าพี่จองพี่จองไปแล้วอันนี้มันเป็นรถผ่าน
อ๋ออ๋อได้
อ๋อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อรถ เอฟ ซี รถ เอฟ ซี ก็ ก็คือถ้าเลิกแล้วก็ต้องเก็บป้ายเก็บกลวยออกอย่าวางให้มันขวางถนนนะครับ ถ้าเลิกในระเบียบนี่เลิกต้องเก็บอุปกรณ์ทันทีนะครับจุดตรวจจุดกวดขันเนี่ยเลิกต้องเก็บอุปกรณ์ทันทีอย่าวางให้มันเกะกะถนนนะครับถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติแล้วให้รีบเก็บทันทีเพราะการสัญจรเนี่ยถนนถนนที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้รถวิ่งได้สะดวกไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่การที่คุณเลิกปฏิบัติหน้าที่คุณต้องรีบเก็บทันทีอย่าวางทิ้งไว้แบบนี้นะครับเขาแจ้งว่าเขาแจ้งว่าเลิกบ่ายสองนะครับเขาแจ้งว่าเลิกบ่ายสอง ก็ตั้งแต่ผมมานี่เอ่อยังไม่มีเรียกรถสักคันเลยนะไม่มีเรียกรถเข้าไปสักคันเลย ซึ่งมันก็ใช้เวลาประมาณสัก ผมมานี่ประมาณสักสิบเกือบยี่สิบนาทีได้นะครับ แต่ไม่มีการเรียกรถ สักคันเลยแต่ก่อนหน้านั้นรถติดยาวไปนู่นรถติดยาวไปนู่นแล้วก็มีการเรียก เรียกรถจอดบริเวณนี้ออกใบสั่งแล้วก็มีคนเดินเข้าไปในป้อมนี้นี่ มีคนเดินเข้าไปในป้อมนี้ไอ้ตู้กระจกเห็นไหม เห็นตู้กระจกไหมที่เขียนว่าเปรียบเทียบเห็นไหมประชาสัมพันธ์วิทยุสื่อสารแล้วก็เปรียบเทียบ จริงๆนี่เปรียบเทียบปรับนะครับคำว่าปรับหายไปเอาคำว่าปรับหายออกไปเพราะมันจะได้ดูดีหน่อยถ้าเอาคำว่าเปรียบเทียบปรับไว้มันจะดูโจ่งครึ่มเกินไป เลยเอาคำว่าปรับออกเหลือไว้แต่คำว่าเปรียบเทียบนะครับ สุดยอดไหม อ่ะ ในตู้กระจกอ่ะ มีคำว่าเปรียบเทียบแต่ไม่รู้เปรียบเทียบอะไรแต่ในความหมายก็คือเปรียบเทียบปรับนั่นแหละก็คือให้ไปปรับตรงนั้นแหละนะครับแต่ทีนี้เอาคำว่าปรับออกมันจะได้ดูดีหน่อยถ้าคำเอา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 คำว่าปรับไว้มันจะดูไม่ดีโอ้ดูหมาตัวนี้ไล่กัดเขาแม้กระทั่งหมายังเอาด้วยดูดิ ดู แม้กระทั่งหมายังไล่กัดรถอ่ะ โอ้สุดยอดเลย เองนี่มันได้จริงๆนะไอหมาเนี่ย ขนาดหมายังวิ่งไล่กัดรถอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยเลี้ยงดีจริงๆหมาเลี้ยงเชื่องมาก นะ ยังดีที่ได้น้ำขวดนึง ตำรวจเอามาให้เมื่อกี้ น้องสิบโท เอาน้ำมาให้ขวดนึง เลิกแล้วนะด่านเลิกแล้วเขาแจ้งว่าด่านเลิกบ่ายสองอันนี้บ่ายสองแล้วด่านเลิกแล้ว แต่ผมมาก่อนหน้านี้สิบยี่สิบนาทีไม่มีการเรียกจับสักคัน ก่อนหน้านั้นที่ผมก่อนจะจอดรถนี่พากันยืนดักจับเขาเรียกรถติดยาวไปยันนู่น นู่นรถติดยาวไปยันนู่นแล้วก็มีรถจอดจ่ายค่าปรับอยู่สองคันสามคัน พอผมเดินตั้งกล้องหายเลย นะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ไอ้บริเวณนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะเนี่ยบริเวณกึ่งกลางระหว่างป้อมเนี่ยระหว่างป้อมเนี่ยเนี่ยระหว่างป้อมเนี่ย มันเป็นกับดัก กับดักที่ว่าคือ มันมีช่วงที่ไม่ให้วิ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะมันยังไม่เข้าเกณฑ์ ให้วิ่งได้แค่เก้าสิบ แต่คนก็หลงลืมดูป้าย ซัดร้อยยี่ยิงยาวยิงยาวโดนหมด โดนหมดหวานเจี๊ยบนะไม่มีตำรวจแล้ว มีแต่ป้ายมีแต่กลวยนู่นรถจอดไว้นู่นคันนึงนู่น เมื่อกี้ผมจอดรถอยู่ฝั่งนู้นนู่นเห็นไหมครับเขามองเห็นรถผมนี่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เรียกรถสักคันเลย แต่รถติดยาวไปยันนู่นหัวโค้งนู่น สุดยอดไหมสภ.พรหมบุรี นะ ส่วนน้ำขวดนี้ที่น้องเขามาให้ เอาเป็นว่าผมไม่กล้ากินนะ เนี่ยเขามาให้ผมไม่กล้ากิน ผม ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ใครจะเอาไปก็เอาไปนะ ผมไม่ได้ทิ้งนะผมวางให้คนที่เขาอยากกิน ตำรวจเอามาให้เมื่อกี้ผมไม่กล้ากิน ตำรวจเอามาให้น้ำขวดนึงผมไม่กล้ากิน ผมวางให้คนที่เขาหิวแล้วกันเนาะผมไม่หิวน้ำอ่ะเออ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม เวลาตอนนี้บ่ายสองหนึ่งนาทีแล้ว เลิกปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่มีใครมาเก็บป้ายเก็บกลวยนะ ยังนะ ป้ายกลวยยังอยู่เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ที่ เอฟ ซี ถ่ายรูปไปให้ดูอะนะครับ ใบขับขี่เต็มโต๊ะเลย เอาใบขับขี่เขาไปทำไม ใบขับขี่วางไว้เต็มโต๊ะเลยหน้าคอมเลยคืออะไร เห็นไหม สุดยอดมันเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วครับ ดูนู่นการจราจรนู่นเห็นไหม เนี่ยเส้นมาจากกรุงเทพจะขึ้นนครสวรรค์เนี่ย ผมขี่มานี่ผมยังไม่เห็นตำรวจสภ.พรหมบุรีสักคนนะ ยังไม่เห็นนะ มาเจอก็คือนี่แหละมาเจอยืนดักจับอยู่นี่แหละสี่คนห้าคนเนี่ยมาเจอยืนอยู่เนี่ย แต่ที่ผมขี่มาจากนู่นจากกรุงเทพผมยังไม่เจอเลย เข้าเขตของสภ.พรหมบุรีนี่ยังไม่เจอตำรวจอำนวยการจราจรเลยนะ ขี่รถจะมาจับรถผมหรือว่านู่น นู่นรถผมนู่น นะ ขี่รถกะว่าจะมาจับรถผมมาหนู หน้าที่หลักคือตั้งด่านสภ.พรหมบุรีเนี่ยตำรวจจราจรสภ.พรหมบุรีเนี่ย หน้าที่หลักคือตั้งด่านนะครับ ผมเคยถามไปแล้วว่าตำรวจจราจรสภ.พรหมบุรีมีหน้าที่อะไรตั้งด่านตอบแบบฉะฉานมาก ผมมีหน้าที่ตั้งด่านโอ้โหยกนิ้วให้เลย ยอด ฮะ จริงๆแล้วผมอยากผมจะแอบไปดูไอ้ sniper ไอ้ยิงความเร็ว แต่เห็นแล้วมันขัดหูขัดตายังไงก็ไม่รู้ เรียกรถรถติดกันเป็นแถวไม่ได้สนใจเลย ทีแรกผมว่าผมจะไปซุ่มดูไอ้ไอ้ sniper ที่มันดักยิงความเร็วอะ แต่ไปไม่ทันแล้วมันเลิกแล้ว โอเค ก็ ช่วงเทศกาลเนาะ อยากให้ประชาชนเดินทางสัญจรไปมาสะดวกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ควรตั้งด่านด้วยซ้ำไป ไม่ควรมาตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรด้วยซ้ำไปเพราะมันเป็นช่วงเทศกาลประชาชนเขาเดินทางกลับบ้านกัน แทนที่จะไปอำนวยความอำนวยความสะดวกไปไปจุดบริการประชาชนเขาให้ประชาชนเขาเดินทางอย่างปลอดภัยเออให้น้ำให้ท่าบริการเขามันจะดีกว่า อันนี้ขนาดไม่ใช่ทั่วเทศกาลยังพากันเอ่อตั้งทุกวันทุกวันขนาดไม่ใช่เทศกาลนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์บางทีเสาร์ก็มีใช่ไหมตั้งทุกวันทุกวันมันคืออะไร แล้วพอไปถามเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นช่วงเทศกาลไม่เทศกาลคุณก็ตั้งเหมือนเดิม ใช่ไหม ไปโอเค เจอกันด่านหน้า ก็ฝากผู้บังคับบัญชาสภ.พรหมบุรีด้วยแล้วกันนะครับนี่ ท่านดูการจราจร ให้ลูกน้องท่านมาอำนวยการจราจรดีกว่ามาอำนวยความสะดวกดีกว่า อย่าไปห่วง อย่าไปห่วงกระเป๋าประชาชนมากนัก นะครับอย่าไปห่วงเงินของประชาชนมากนัก นะ ห่วงประชาชนบ้าง โอเคไหมขอบคุณครับสวัสดีครับ